ท่าเรือมาบ้างหัวทิ้งขึ้นไปเลยครับกาก้าเมนเดสตรงพื้นที่ว่างอัสนาวีวิ่งโชว์ฟอร์มร้อยเมตรเอาละครับไปแล้วลูกนี้กระชากต่อเข้าไปในกรอบเข้าไปแล้วแล้วยังไงต่อแล้วโอ้โหขาอ่อนไปนิดนึงแต่ยังได้อยู่ไหลขึ้นกลับมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหมาชุดปาโต้ ห้าประตูต่อ
เนี่ยจังหวะที่กาก้าเมนเดสเนี่ย ก็เปิดบอลเหมือนจะเคลียร์มาครับแต่โอ้โหอัสนาวีครับวิ่งสู้ฟัดจริงๆครับโอ้โห speed มาครับ เอาซะอนุมาทานคูมาเนี่ยโอ้โหเอาไม่อยู่จริงๆครับ นี่ครับไหลมาโอ้โหก็ไม่เหลือครับ จอๆขนาดนั้น